ฟ้าฝนก็อยากมารับบัตรฟรีที่หายากที่สุดใน 3 โลกกับเขาเหมือนกันค่ะ และมาพร้อมกับคลื่นแฟนคลับเหนียวแน่นของชาวช่อง 3 แม้วันจริง 6 เมษายนจะมีแจกอีกเพียบ แต่ก็ยังมารอรับบัตรคิวกันตั้งแต่เช้า และต่อแถวยาวเหยียดสุดลูกกระตา เพื่อครอบครองบัตรเข้างานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 43 ปี ไทยทีวีสีช่อง 3 ซุปตาปาร์ตี้ นางเอก Yaya มาพิสูจน์แรงรักจากแฟนๆด้วยตัวเองจนปลื้มใจ ร่วมด้วยอเล็กซ์ โดนัท ณัฐรัตน์ อันวิทยา เจมส์จิรายุ มอก้อง ป๊อกโคสวิท จินนี่ โบเบญจวรรณ มะปราง หวานหวาน แจ็คกี้ มาถึงปุ๊บก็แจกกันมือเป็นระวิงทันที พร้อมส่งรอยยิ้มหวานหวานทักทาย และให้ถ่ายรูปเป็นของแถม สีสันบันเทิงบอกเลยได้บัตรแล้วเก็บไว้ยิ่งชีพค่ะ ถ้าอยากไปสัมผัสเซอร์ไพรส์จากเหล่าซุปตา ที่เตรียมจัดเต็มกันสุดพลัง ขนาดด้านหลังเวทีดาราด้วยกัน ยังเก็บเป็น top secret เลยล่ะค่ะ ว้าว
รบกวนตรงนี้นะคะที่เรามองหัน
ค่อนข้างที่จะต้องแบบรีบให้ทุกคนได้บัตรแล้วก็ไปเพราะว่ากลัวฝนตกค่ะ ก็ ทุกคนอดทนมากดูเหรอคะ ต้องคอยดูค่ะว่าหนูจะทำอะไรบ้างค่ะในวันนั้นอลังการแน่นอน
เราต้องรักษา
ใครจะเป็นแฟนของแฟนคลับของใครก็แล้วแต่มางานนี้ก็ได้เจอหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาด
ตก แต่ว่าพี่น้องทุกคนก็ยังอยู่ แล้วก็อยากได้บัตรมากๆ ขอบคุณมากๆค่ะ
ใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นปีที่สนุกนะคะ เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเราไม่ได้ไป ปีนี้ก็เหมือนแบบอัดอั้นเดี๋ยวไปเจอกันก็ตอนนี้ฝึกควงคทาอยู่
อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาร่วมสนุกกับพวกเราค่ะ